ดาวดำโดยจอมมารน้อย สีกาล่าแต้มทำวงการสงฆ์ทรุดพุทธศาสนิกชนจำนวนไม่น้อยศรัทธาลดลงในวันอาสาฬหบูชานี้ หลังมีพระชั้นผู้ใหญ่กว่า ยี่สิบ รูปพัวพันสีกากอล์ฟ มีทั้งคลิปเส้นทางการเงิน บุตร และเจ้าอาวาสที่ลาสิกขาแล้วกว่า เจ็ด รูป อีก ห้า รูปยังหลบหน้า ขณะที่ในมือถือของสีกามีคลิปกว่า แปดหมื่น ไฟล์ ภาระหนักตอนนี้อยู่ที่ตำรวจสอบสวนกลางที่ต้องหาช่องกฎหมายดำเนินคดีกับทั้งสีกาและอลัชชี แต่ไม่มีพระรูปใดกล้าแจ้งความกลับ บางรูปเก็บตัวเงียบ สำนักพุทธและพระวิญญาธิการจึงต้องเร่งเสริมทัพ ออกคำสั่งเรียกพระที่ปรากฏในคลิปมาสอบ เพื่อให้เป็นพยาน และตรวจสอบการใช้เงินวัดอย่างจริงจัง เสียงเล่าลือเรื่องผลประโยชน์ในวงการสงฆ์ไม่ใช่เรื่องใหม่ ตั้งแต่ตำแหน่งสมณศักดิ์ไปจนถึงค่าธรรมเนียมการเป็นพระอุปัชฌาย์ ตัวเลขหลักแสน หลักล้าน การอนุมัติกิจกรรมวัดก็มีปัจจัยแฝง รถหรูในลานจอดงานพิธีหรือเงินวัดที่หายพร้อมทองคำ ก็สะท้อนว่าวงการนี้มีเม็ดเงินมหาศาล เพื่อไม่ให้วัดร้างเป็นคำทำนายที่กลายเป็นจริง รัฐ มหาเถรสมาคม และสำนักพุทธต้องใช้วิกฤตนี้เป็นโอกาส ชำระล้างปฏิรูปและสร้างระบบตรวจสอบที่โปร่งใสในวงการสงฆ์ ทุกท่านสามารถติดตามเนื้อหาฉบับเต็มในคอลัมน์ดาวดำโดยจอมมารน้อยได้ที่ ThaiTabloid ค่ะ